บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวป่าพรุกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยครับ เอ่อ มีน้องๆทีมสำรวจป่านะครับ ก็ประสานมาว่าวันนี้เขาจะเข้าไปสำรวจป่าพรุกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปเก็บตก เอ่อ ก่อนหน้านี้เขาสำรวจเสร็จเรียบร้อยละ สิบแปด แปลงตามที่เขาได้วางไว้นะครับ แต่ว่าพอเอาค่าทั้งหมดรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยครับ ลงโปรแกรม Excel ปุ๊บ เข้าเอาไปคำนวณตามสูตรที่เขาใช้คำนวณค่าคาร์บอนเนี่ยครับ พบว่าแปลงที่เขาจะเข้าไปเก็บตกเนี่ย มันมีค่าคาร์บอนที่ เอ่อ error มันไม่ถึงกับ error เนาะ แต่ว่ามันค่าของมันสูงเกินไป overload นะครับ สูงเกินไปกับ กับ สิบเจ็ด แปลงเนี่ยครับ เอ่อ ค่าเฉลี่ยมัน มัน มันไม่ได้นะครับ เอ่อ น้องก็เลยบอกว่าจะเข้าไป เอ่อ สำรวจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาจะขยับมันก็อยู่ใกล้ๆแปลงเดิมนั่นแหละครับ แต่จะขยับไปนิดนึงนะครับว่าเพื่อเอารายละเอียดเนี่ยครับมาคำนวณอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเสร็จแปลงนี้ก็ ก็อาจจะสำเร็จในกระบวนการสำรวจ อ่า แล้วก็วัดค่าคาร์บอนของในป่าพรุบาเจาะเนี่ยครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามกันไปนะครับ ผมจะเข้าไปกับน้องๆด้วย เป็นยังไงไปกันเลยครับ
เราอยู่ที่ปากทางจะเข้าไปป่าพรุนะครับ ทีมบอกเมื่อกี้ว่าข้างในเราจะเจอกับหมากแดง ซึ่งใน สิบแปด แปลงที่เขาสำรวจเนี่ยไม่มีหมากแดงเลยนะครับ ในป่าพรุบาเจาะเนี่ยหาหมากแดงค่อนค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าแปลงนี้มี เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าเป็นยังไงกันครับ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up.
โอเคนะครับ เราถึงละ แปลงที่เรามาสำรวจในวันนี้นะครับ เนี่ย เราใช้เวลาเดินเข้ามาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ นะครับ อันนี้แปลงนี้ถือว่าเจอต้นที่ใหญ่ๆค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้ง มะหังเสม็ดแดง แล้วก็เห็นว่าในนี้มีต้นเทียด้วยนะครับ ต้นเทียที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ในในพื้นที่นี้ เมื่อกี้ผ่านมาผมเจอจริงนะครับ เป็นหมากแดง นะครับ ซึ่งเจอแค่กอเดียวเนาะ จากจากการที่ถาม พี่ๆที่เข้ามาสำรวจ ในพื้นที่เนี่ยครับ หมากแดงเจอแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ซึ่งเจอกอเดียวด้วยซ้ำนะครับ อา อาจจะพบเยอะนะครับในป่าพรุโต๊ะแดงที่สุไหงโกลกเนาะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยพรุพรุบาเจาะตรงเนี้ย ถือว่า ไม่เจอเลยนะครับ ไม่เจอเลย อันนี้เป็นแปลงที่เรา สำรวจนะครับ สิบแปด แปลง หนึ่ง หนึ่ง เจอแค่แปลงเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ก็กอไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่เป็นกอเดียวนะครับ ที่เราพบในป่าพรุบาเจาะอันนี้ นะครับ ซึ่ง สิบเจ็ด แปลง สิบแปด แปลงที่เราสำรวจ จะมีแปลงนี้แปลงเดียวที่เจอหมากแดงนะครับ แปลงอื่นๆจะไม่มีเลย ครับ อันนี้คือ ต้นมะหังนะครับ ซึ่ง ทีมบอกว่า เป็นต้นที่ใหญ่ละที่ที่เราพบใน ป่าพรุอันนี้นะครับ ก็จะมีอีกแปลงหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควร อายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็ ต้นเสม็ดนะครับ เสม็ดแดง เสม็ดแดงใบยาว ดูต้นครับ อ พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ เสม็ดแดง ลูกพี่ผมครับ เอ่อ แปลงสุดท้ายที่มาสำรวจละ เขาสั่งมีดตั้งแต่แปลงแรกนะครับ อันนี้แปลงสุดท้ายแล้วมีดเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยเอามาใช้หน่อยนะครับ อ๋อ อันนี้มาดูต้นมะหังนะครับ โอ้ย ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เขาว่าสามคนโอบได้นะครับ ครับ มะหังใหญ่เนี่ย พอเราเอาเส้นรอบวงนะครับ ความสูงความใหญ่ของต้นเนี่ย พอมาคำนวณในโปรแกรมนะครับ จะพบว่าต้นนี้ต้นเดียวนะครับ พบค่าคาร์บอนถึงสองตันนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเจออะไรที่ต้นใหญ่ๆแบบนี้หายากในในพื้นที่นี้เหมือนกันครับ เข้ามาแป๊บเดียวนะครับ ดูเหมือนว่าฝนทำท่าว่าจะตกนะครับ พี่ๆเขาบอกว่าไม่รู้วันนี้จะเสร็จไหม แต่ก็จะเต็มที่นะครับ พยายามให้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มืดเลยนะครับในป่า โอเคครับผม ความพร้อมครับ รับรับฝนไม่รู้จะลงมาหรือเปล่า แต่ว่าเราเตรียมไว้ก่อน แปลงก่อนเราจะตีแปลงนะครับ ก็พี่ๆชาวบ้านนะครับ ก็มาตัดหญ้าเปิดทางให้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันรกมากเราจะเข้าไปไปวัดไปวางผังวางรอบแปลงไม่ได้นะครับ เราจะวัดไป
อีกยี่สิบเมตร
อีกยี่สิบเมตรนะครับ เพราะว่าเราเก็บตกแค่ครึ่งเดียวนะครับ จากสี่สิบเมตร ก็จะขยายจากนี้ไปนะครับ อันนี้เราก็จำเป็นต้องวัดต้องดูเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ได้องศาเหนือเนาะ อ่าเท่าไหร่ผมก็ดูไม่เป็นกัน
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบองศาเหนืออ๋อโอเคชัดเจนนะครับ จุดนี้ไปนะครับ พี่เขาวัดสิบเมตรนะครับ ซึ่งทั้งหมดมันจะเป็นล็อกพี่ๆเขาวัดแปลงนะครับ ไม่ทันเสร็จฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้หนักมากก็ยังยังทำได้อยู่ตอนนี้ผมอยู่ใต้ร่มนะครับ โอ้ฝนตกแล้วนะครับ ฝนเริ่มซาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแดดก็เห็นละ เดี๋ยวเห็นทีมจะพยายามตีผังแปลงนั่นในรัศมีสี่สิบคูณสี่สิบนะครับสี่สิบตารางเมตรเอาให้เอาให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าดูสถานการณ์ว่าเราจะนับต้นวัดต้นเลยหรือเปล่านะครับ แดดถ้าสภาพอากาศไม่เอื้อ เดี๋ยวอาจจะต้องเข้ามาวัดพรุ่งนี้ แต่วันนี้ยังไงต้องตีแปลงให้เสร็จก่อนนะครับ เราได้แกน x แกน y แล้วนะครับอ่ะต่อไปเราจะ แยกเนาะเขาเรียกอะไรแยก ให้มันเป็นช่องช่องสิบคูณสิบเมตรนะครับเพื่อเพื่อง่ายต่อการ
Pulau pulau. Terik, okey.
นับต้นนะครับเขาจะ แบ่งเป็นห้องห้องนะครับทั้งหมดสิบหกห้อง นะครับในในพื้นที่สี่สิบตารางเมตร วันนี้น่าจะ เสร็จแค่ห้องนะครับแล้วก็ น่าจะไม่ทันนับต้นเพราะว่า ดูจากสภาพอากาศแล้วไม่ค่อยเอื้ออำนวย เดี๋ยวเสร็จแบ่งห้อง ก็จะมาดูอีกทีนึงว่าไปต่อได้ยังไงครับ ตอนนี้ เราตีแปลง สี่สิบคูณสี่สิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว จะ อันนี้บ่ายสอง เดี๋ยวทีมจะไปติดแท็กเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมานับทีเดียววันนี้ติดแท็กให้เสร็จ โอเคครับครับ เสร็จแล้วกำลังจะกลับแล้ว ถึงแล้วนะครับ เอาออกมาข้างนอกละ ถึงแล้วนะครับ เฮ้ย โอเค นี่ ทีม ทีมเสี่ยงตาย เข้าไปป่าพรุ ไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเข้ามานับใหม่ เพราะว่านี่ก็เย็นมากแล้วโดยสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย